กรี๊ดทั้งงาน แม่ลำยองนุ่นโผล่เซอร์ไพรส์ไอ้วันยอดกลางเวที เปิดตัวเป็นนักร้องอย่างทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับยอดยงศิลป์ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตเซเว่นพร้อมเปิดค่ายเพลงเอง YORCH Entertainment เผยนำประสบการณ์ทั้งหมดจากที่ไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีมาปรับใช้ ทั้งเรื่องการเต้นและการร้อง โดยในงานยังมีเซอร์ไพรส์เมื่อนางเอกดังนุ่นวรนุชที่เคยรับบทเป็นแม่ลูกกันในละครทองเนื้อเก้า ได้นำดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย ซึ่งยอดเผยว่า ดีใจพี่นุ่นวรนุชโผล่เซอร์ไพรส์กลางเวทีส่วนตัวไม่ได้เจอกันราว 5-6 ปีแล้ว แซวขำๆเห็นหน้าอีกฝ่ายแล้วกลิ่นยาดองแม่มาเลย มองความฝันสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งแต่ยังมีอะไรที่อยากทำอีก วันเกิดปีนี้อายุครบ 21 ปี ถือเป็นปีที่ได้จัดงานวันเกิดใหญ่ที่สุด แย้มมีงานพรีเซนเตอร์ตามจีบอยู่บ้างตั้งแต่กลับมาไทย แอบตกใจกระแสแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ทุกคนคอย support ส่งกำลังไปให้ตั้งแต่เตรียมเดบิวต์